สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ITBetas นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Windows 11 Insider Preview Build สองห้าหนึ่งเก้าสาม นะครับสำหรับ build นี้นะครับก็ได้ปล่อยให้กับ Windows Insider ใน Dev Channel นะครับได้ทำการ Update กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถไปกด Update กันได้ผ่าน Windows Update เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีพูดกันอยู่ประมาณ สอง เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Windows 11 Insider Preview Build สองห้าหนึ่งเก้าสาม นะครับ แล้วก็ Update ใหม่เกี่ยวกับ Windows Subsystem for Android นั่นเองนะครับ โดย Timestamp นะครับก็จะอยู่ทาง description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดเลือกดูได้เลย เรามาเริ่มกันที่ Windows 11 Insider Preview Build สองห้าหนึ่งเก้าสาม กันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับที่มีการเพิ่มมาใน build นี้นะครับ ก็คือรองรับตัวของ Braille Display ใน Narrator ใหม่นะครับ โดยจะเพิ่มการรองรับตัวของ Braille Display ใหม่ แล้วก็ตัวของ Braille Input Output Language ใน Narrator ใหม่นะครับ โดยตัวอย่างอุปกรณ์นะครับที่มีการเพิ่มการรองรับใหม่นะครับ ก็เช่น เอ พี เอช Chameleon นะครับ เอ พี เอช Mantis คิว สี่สิบ เอ็น แอล เอส e-Reader และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ วิธีการใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ เราจะต้องเข้าไปลบตัวของฟีเจอร์ที่ได้ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยต้องเข้าไปลบที่ตัวของ optional feature ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ลบตัวของ accessibility ขีด braille support นะครับ โดยให้ทำการ uninstall ฟีเจอร์ตัวนี้ออกไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ settings นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ accessibility หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่หัวข้อ narrator นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน build นี้เนี่ย ก็คือตัวของ Xbox Subscription Management ใน settings นะครับ ในตอนนี้นะครับ ในหน้า Account ในส่วนของ Application Settings ใน Windows 11 นะครับ จะแสดงตัวของ Subscription Xbox Game Pass Ultimate Xbox Game Pass for Console PC Game Pass แล้วก็ Xbox Live Gold นะครับ โดยการใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับตัวของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Subscription เลยนะครับ ก็คือจะมีการโชว์เรื่องเกี่ยวกับรอบบิล วิธีการชำระเงิน รวมถึง Benefit ต่างๆนะครับ ที่เราได้จากตัวของ Xbox Subscription ประเภทนั้นด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถ manage แล้วก็ upgrade Subscription ตัวนี้ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีตัวของ Xbox Subscription นะครับ สามารถกดตัวของ Learn more about games and benefit ได้บนการ์ดตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวของฟีเจอร์นี้นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ปล่อยให้กับ Windows Insider แค่บางท่านก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับใน build นี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ได้มีการแชร์ local file ไปยัง OneDrive แบบตรงๆนะครับ ในส่วนของ Share Sheet นะครับ โดยฟีเจอร์ที่ได้ปิดไปนี้เป็นฟีเจอร์ที่เริ่มมีการให้ทดลองใช้งานครั้งแรกใน build สองห้าหนึ่งหกสาม นั่นเอง โดยคาดว่าอนาคตอาจจะมีการนำกลับมานะครับ หลังจากที่มีการปรับปรุงตัวของฟีเจอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการแก้ไข Bug ใน build นี้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ตัวของ Windows Feature Dialog ในการเปิดตัวของ .NET Framework สามจุดห้า ไม่ทำงานใน build ก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวของ Taskbar Overflow นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็จะใช้สีเดียวกับ Taskbar ของเราแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับ ที่ทำให้ตัวของ explorer dot exe crash ซึ่งเกิดขึ้นจากความเกี่ยวข้องของ Taskbar Overflow นะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวปุ่ม Widget บน Taskbar นะครับที่ทำให้ Taskbar Icon เนี่ยกระจายรอบๆไปบางครั้งในบิวก่อนหน้านี้นะครับ มีการแก้ไขปัญหาสำหรับ Windows Insider บางท่านนะครับที่ใช้งานมอนิเตอร์อย่างน้อย สอง หน้าจอ และมี ดี พี ไอ ที่แตกต่างกัน Taskbar Overflow อาจปรากฏก่อนที่ต้องการหรือ หรือไปทับซ้อนกับวันที่และเวลาในหน้าจอที่ สอง นะครับ มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ตัวของ Taskbar Overflow ปรากฏขึ้นห่างจาก Taskbar หากเราเปิดหลังจาก Display Scaling มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้มีตัวอักษรอื่นๆขึ้นมาแสดงแทนที่ Apostrophe ใน Tooltips สำหรับตัวของ Sleep Option ใน Power Menu นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาที่อาจทำให้ตัวของ Start Menu Crash ในขณะเปิดสำหรับคนที่เมื่อ Search Highlight เปิดใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเกิด Taskbar ถูกตั้งให้เป็น Auto Hide แล้วก็ตัวของ File Explorer เนี่ยเปิดอยู่เต็มหน้าจอ การที่เราเอาเมาส์ไปวางไว้อยู่ตรงด้านล่างของหน้าจอในตอนนี้นะครับ จะทำการเรียก Taskbar ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราลากโฟลเดอร์เพื่อ pin ไปที่ Navigation Pane นะครับ ตัวของเส้นตอนนี้นะครับจะแสดงแบบชัดเจนนะครับใน Dark Mode นะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับพื้นหลังของ Search Box ใน File Explorer อาจแสดงสีตรงข้ามกับโหมดที่เราเลือกไว้นะครับ เช่น เลือก Dark Mode อาจจะแสดงเป็น Light Mode หรือเลือก Light Mode อาจจะแสดงเป็น Dark Mode นั่นเองนะครับ มีการแก้ไขปัญหาที่ File Explorer เปิด ปิด หรือว่าเปิดกลับขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะทำการแสดงผลเสร็จ หลังจากที่ทำการเปิด File Explorer จากบางที่ เช่น การเปิดตำแหน่ง Download ไฟล์จาก Microsoft Edge เป็นต้นนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ไฟล์ไม่สามารถ unpin จาก Favorite Session ในหน้า Home หลังจากที่เราได้ทำการ pin ไฟล์เหล่านั้นเข้าไปแล้วนะครับ มีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ UI เมื่อ File Explorer เปิดอยู่ในขณะที่เราสลับระหว่าง Light Mode กับ Dark Mode นะครับ มีการแก้ไขตัวของ จี ดี ไอ Object Leak เมื่อเรา Resize ตัวของ Navigation Pane ใน File Explorer ซึ่งอาจส่งผลทำให้ตัวของ Content ใน File Explorer ไม่สามารถ render ได้ถูกต้อง หากเราทำการ Resize ตัวของ Navigation Pane บ่อย มีการปรับปรุงตัวของ Performance ในในการโหลดเข้าหน้า Home เมื่อเราได้ทำการใช้งานตัวของ Cloud Storage Provider เช่น OneDrive มีการแก้ไขปัญหาที่หน้า Storage ใน App Settings และ Disk Cleanup Crash ในขณะที่กำลังสแกนสำหรับบางท่านนะครับ มีการแก้ไขปัญหาที่ ยู อาร์ แอล สำหรับในหน้า Account บน Application Settings ไม่ทำงานสำหรับบางท่าน โดย Application Settings จะเปิดขึ้นมาแต่ว่าไม่แสดงหน้าที่ถูกต้อง เช่นการเปิด Sign In Option จาก Start Menu มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ตัวของ App Icon ไม่ มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ App Icon แสดงแบบไม่ถูกต้องในหน้าตัวของ Voice Activation ในหัวข้อ Privacy and Security ใน Application Settings นะครับ มีการแก้ไข Application Set ที่ Crash เมื่อทำการถอนการติดตั้งแอปจากหน้า Install App ใน Application Settings นะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ Shell Experience Host dot exe Crash เมื่อทำการหยุด Crash ไปที่หน้าจออื่น หรือทำการ Duplicate หน้าจอของเรานะครับ มีการเพิ่มคำเตือนให้กับไฟล์ str ถ้าเกิดตรวจสอบเจอ Unicode Input ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Windows 11 Insider Preview Build สองห้าหนึ่งเก้าสาม นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ build นี้เนี่ยสามารถอ่านได้จากลิงก์ที่อยู่ใน description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เอาล่ะ เราไปต่อกันที่ Windows Subsystem for Android Update นะครับ ในครั้งนี้นะครับได้มีการปล่อย Update ให้กับ Windows Insider ทุก Channel ในสหรัฐอเมริกาและก็ญี่ปุ่นนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยได้มีการ Update เป็นเวอร์ชัน สองสองศูนย์เจ็ดจุดสี่ศูนย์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 จุดแปดจุดศูนย์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือมีเรื่องของ Compatibility Shim เพื่อที่ให้ตัวของแอปเนี่ยคงอัตราส่วนไว้แต่ว่ายังรองรับตัวของการ Resize App อยู่นะครับ มีการปรับปรุงตัวของ Accessibility ให้กับตัวของ Windows Subsystem for Android Setting Apps นะครับ มีการเพิ่มหัวข้อ Compatibility Shims ใน Windows Subsystem for Android Settings App นะครับ มีการแก้ไขปัญหาสำหรับแอปที่ Restart นะครับ มีการ Update เวอร์ชันให้กับ Amazon App Store เป็นเวอร์ชัน หกสิบจุดศูนย์เก้า นะครับ มีการ Update ตัวของ Android Security ต่อไปนะครับ ตัวของ Custom Android Toast เนี่ยได้มีการ render อย่างถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อความ Android แบบ Custom ในตอนนี้นะครับ ถูก render แบบถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อความตัวของ No Internet Available ในการแจ้งเตือนในตอนนี้นะครับ ถูกระงับการใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ User Crash Data แล้วก็ตัวของ System App Crash Data นะครับ ในตอนนี้นะครับจะถูก report นะครับ มีการแก้ไขตัวของ Scroll Bar สำหรับตัวของ Windows Subsystem for Android Settings ใน Compatibility Page นะครับ มีการปรับปรุงตัวของการจัดการ วี พี เอ็น นะครับ มีการเพิ่มตัวของ Game Control User Education Dialog ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Update Windows Subsystem for Android ในครั้งนี้นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Windows Subsystem for Android ใน Update ครั้งนี้นะครับ สามารถอ่านได้จากลิงก์ที่อยู่ใน description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามหรืออยากพูดคุยอะไรกับเรานะครับ สามารถคอมเมนต์ไปที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย พบกับ ITBetas ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ